ดูดวงชาวราศีมังกร งูเข้ามาหา ตีแรง รางวัลที่หนึ่ง อำนาจบุญบารมีวาสนา สิ่งต่างๆไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ สิ่งต่างๆที่โดนบันดาลโดนจิตโดนใจท่านล้วนแล้วแต่เป็นบุญกุศลวาสนาของท่านที่ท่านจะได้รับ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในช่วงชะตาอาจจะมีทุกขลาภเกิดขึ้น การชิงไหวชิงพริบ การใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เดอะฟูบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว นับสามเหรียญเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งบุญแต่ปัญหาต่างๆก็ยังมียาจกเข้ามาแทรกแซงนะเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องระแวดระวังอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตา การที่ท่านยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านได้คิดพินิจไตร่ตรองให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญ ท่านนางมาบอกแล้วนางก็คืองูนี่แหละจะนำพาซึ่งความประสบสำเร็จมาสู่ตัวท่าน การถือดาบตั้งขึ้นบ่งบอกถึงการกล้าได้กล้าเสียอย่าไปกลัวมากบางคนกลัวงูถึงกับวิ่งหนีหางจุกตูด ระบบอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นตกตำแหน่งเดวิล อำนาจบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งเดอะสตาร์ แสงสว่างบนจันทราปีศาจหมู่มารกอดรัดท่านไว้รู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกแบกภาระไว้หนักโลกเหลือเกิน ปัญหาต่างๆที่ทนไม่ไหวกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่งครอบครัว ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราโดนปลดล็อกแล้วหรือยังล่ะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะผมใครบางคนเอากุญแจเสียบลงมาตรงกลางหัวใจปลดล็อกกับทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นโดนใบแดงเข้าไปจะเจ็บปวดรวดร้าว เหมือนกับใครบางคนคอยกลั่นแกล้งคอยเหยียบย่ำในโชคชะตาแต่ข้าพเจ้าขอรางวัลที่หนึ่ง นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาได้เกิดแก่ตัวข้าพเจ้าแล้วใช่หรือไม่ บอกได้เลยว่าถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน พระราชาส่งมอบถ้วยทองสังเกตในโชคชะตาจะมีอำนาจบุญบารมีวาสนา เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่บัดเดบดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายได้ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตกตำแหน่งเมจิกเชียวนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างเป็นพิเศษวันนั้นให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเกิดบังเกิดขึ้นโชคลาภเงินทอง จิตจิตใจที่ห้าวหาญเด็ดเดี่ยวห้าวหาญถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย แล้วใครบางคนพยายามจะซบไหล่ท่านรู้สึกว่าในโชคชะตาของท่านต้องโดนผูกมัดเอาไว้ไปไหนไม่ได้ ครับการส่งมอบถ้วยทองเกิดขึ้นในโชคชะตาเหมือนกับโดนปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างแต่ยังไงก็แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นจะไปติดต่อการงานการค้าก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสมสมหวังดังใจหมายฟ้าผ่าลงมาระวังเรื่องทะเลาะวิวาท การที่ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน กล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่งดอกบัว เพราะฉะนั้นส่องแสงมามนจันทามาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ อัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราดวงชะตาเปิดขึ้นมาทันทีทันใด นะผมดวงชะตาของท่านจะรับทรัพย์ลุยโชคถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ได้คนพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆดวงแบบนี้กลัวใครซะที่ไหนอำนาจบุญบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆท่านจะได้ต่อสู้จนเป็นได้ด้วยดี ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ท่านตึงเครียดนะครับผมทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดนะครับผมถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับจะได้หมอดีมารักษา แต่ถ้าเป็นธุรกิจการงานการเงินก็จะเดินเจอผู้รู้ ที่เข้ามาจุนเจือเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา การที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองไปได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ ก็เตรียมตัวประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบให้เฮี้ยนเตียนดวงชะตาจะได้เปิด โชคชะตาการยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆดวงชะตาชีวิตจะรับทรัพย์หรือโชค เพราะฉะนั้นมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นชะตาชีวิตจะได้ริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเดวิลปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา เพราะนั้นท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา ยังก้าวกระโดดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ไอ้เรื่องราวบางอย่างมันเป็นเรื่องราวต่างๆที่น่าเหลือเชื่อ เรื่องราวต่างๆมันเป็นเรื่องที่พลิกเปลี่ยนแปรผันนะผมเรื่องไสยศาสตร์เรื่องราวมนต์ดำต่างๆนะครับใครบางคนเอาเข็มมาทิ่มแทงหัวใจ นะผมแต่ว่ามันเป็นความเชื่อว่าจะจริงหรือไม่จริงท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ แต่ปัญหาต่างๆท่านกอดกับแฟนนะเหมือนฝนลงมาฝนห่าลงมาทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าว การแบ่งผลประโยชน์แน่นอนเกี่ยวกับมรดกหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์อดทนอดกลั้นให้ได้แล้วกัน นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิด ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองนำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่ตัวท่าน ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งเดอะฟู มีดดาบปักลงมากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอัศวินขี่ม้าถือดาบเขาเรียกว่าปราบศัตรูเฮี้ยนเตียน ในเมื่องูเข้ามาหาตีแรงเลยตีชัดๆนะผมรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอต นะผมได้มีแต่ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลแน่ นะครับขายที่ได้รางวัลที่หนึ่งนะเหมือนขายที่ได้ นะผม นะครับถ้วยใหญ่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้โอกาสทองเหนือกว่าคนอื่นเขา นะเจอผู้คนเยอะแยะมากมายเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีได้ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย ดวงชะตาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับให้ค่าครูหมอซันได้ครับให้ค่าครูทางช่องได้สนับสนุนทางช่องได้ครับ แล้วผมทางช่องจะได้ทำคลิปราศีมังกรให้ท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ